ขอบคุณพิธีกรนะครับ ก็เรียนท่านหัวหน้ากลุ่มสาระนะครับ คุณครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยทุกท่าน และก็สวัสดีนะครับ นักเขียน คนเก่งทุกท่านทุกคนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีเนาะกับนักเรียนทุกคนที่ได้รางวัลนะครับ ทั้งชนะเลิศรองชนะเลิศอันดับหนึ่งและรองชนะเลิศอันดับสองแต่เหนือสิ่งอื่นใดครับ คนที่ไม่มีรางวัล วันนี้เรามาทำกิจกรรมสิ่งหนึ่งที่ครูเชื่อว่ามันจะเป็นรางวัลปลอบใจคือเราได้เห็นผลงานของตัวเองที่เกิดจากกระบวนการคิดการทำงานร่วมกันนะครับ จนเกิดเป็นผลงานเนาะเพราะฉะนั้นนะครับพัฒนาต่อไปนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้รับรางวัล แต่คนที่ได้รับรางวัลแล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปนะครับ เพราะ เพิ่งได้อ่านบทความหนึ่งเมื่อสักครู่นี้เนาะว่าทักษะในศตวรรษที่ 21 หรือการที่จะอยู่ต่อไปในอนาคตข้างหน้าได้มีอยู่ประมาณ 20 ทักษะ ที่จำเป็นหนึ่งในนั้นคือทักษะการเล่าเรื่อง สองคือทักษะการทำงานร่วมกัน งั้นครูขออนุญาตหยิบยกมา 2 ทักษะแล้วกันนะครับ เพราะกิจกรรม 2 วันนี้นะครับครูเชื่อว่าพวกเราได้ทำ2กิจกรรมนี้อย่างฉกาจฉกรรจ์แล้วก็ได้ร่วมกันวางแผนจนสำเร็จเป็นชิ้นงานนะครับ หากขาดซึ่งคนใดคนหนึ่ง เราคงไม่ได้หนังสือเล่มเล็กที่สมบูรณ์ในเรื่องของภาพ หากขาดคนใดคนหนึ่งเราอาจจะไม่ได้มีเนื้อหาที่สมบูรณ์ตั้งแต่หน้าแรกจนถึงหน้าสุดท้าย ดังนั้นครูเชื่อว่าทักษะการทำงานร่วมกันของพวกเราสองวันนี้ประสบความสำเร็จ ส่วนอีกเรื่องหนึ่ง storytelling หรือทักษะการเล่าเรื่องนะครับครูเชื่อว่าหลาย ๆ คนนะครับที่ทุกคนละกันที่ทำหนังสือเล่มเล็ก พวกเราได้ร่วมกันคิดเนาะว่าเราจะกำหนดเรื่องราวอย่างไร หยิบยกเอาประเด็นไหนมาเล่า ผ่านตัวละคร ผ่านตัวหนังสือ ใช่ไหมครับ ภายใต้เงื่อนไขว่ามต้นเป็นหัวข้อแบบนี้มปลายเป็นหัวข้อแบบนี้นะครับ คงไม่ใช่เรื่องง่ายที่เราจะสามารถทำหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นได้ภายในเวลา2 วัน ตั้งแต่กระบวนการแรกทำเรื่องวาดภาพประกอบแล้วก็เข้าเล่ม แต่พวกเราทำสำเร็จนั่นแสดงว่าทักษะการเล่าเรื่องของพวกเรา ดี แต่จะดีเพียงพอนะครับที่จะได้ 1 2 3 หรือไม่นั้นครูเชื่อว่าอาจจะไม่ใช่เป็นประเด็นที่สำคัญ แต่ 2 วันนี้พวกเราได้ฝึกทักษะในการดำรงชีวิตอยู่ต่อไปในอนาคตในศตวรรษที่ 21 ในศตวรรษที่ 22 นั่นคือการได้เล่าเรื่อง เพราะฉะนั้น 2 วันนี้นะครับคุณครูเชื่อว่าพวกเราจะได้เกร็ดบางอย่างเนาะที่จะไปเล่าเรื่องบางอย่าง ในชีวิตของเราหรืออาจจะเล่าผ่านบางคนอาจจะเล่าผ่านบล็อกตัวเอง บางคนอาจจะเล่าผ่านวิดีโอคลิปนะครับ แล้วก็เชื่อว่าบางคนอาจจะไปเขียนหนังสือต่อ เนาะปัจจุบันมี เทคโนโลยีหลายๆเทคโนโลยีที่ support ให้นักเรียน ทำเล่มได้ง่ายขึ้นนะครับ เราอาจจะมีเนื้อเรื่องในหัวที่เราอยากจะเล่าเนาะแต่เราทำเป็นหนังสือนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือครูคาดหวังเนาะว่า 20-30 คนในที่อยู่ณตรงนี้นะครับ จะมี Pocket Book เป็นของตัวเองในอนาคตเนาะที่สามารถขายได้สร้างรายได้นะครับ หรืออื่นๆนะครับ เพราะว่าอย่างหนึ่งเลยคือการที่เรามีทักษะในวันนี้เนาะเราพัฒนาตัวเองต่อไปวันหนึ่งนะครับ จะสามารถที่จะสร้างรายได้สร้างอาชีพนะครับ แล้วก็เป็น writer นะครับ เป็นบล็อกเกอร์หรืออะไรใด ๆนะครับ ที่ผ่านทักษะการเล่าเรื่องนะครับ2 วันที่ผ่านมาครูเชื่อว่าคุณครูทุกท่านที่มาร่วมให้ความรู้กับพวกเราเต็มที่เช่นเดียวกันนะครับ พวกเราที่มาอยู่ตรงนี้ สิ่งแรกคิดว่ามาจากความรักความชอบของพวกเรามาร่วมกันทำงานจนเกิดเป็นหนังสือเล่มเล็ก อันนั้นคือผลผลิต แต่อย่าลืมพัฒนาทักษะต่อไปนะครับ ก็เป็น2วันที่มีความคุ้มค่าทั้งเนื้อหาและก็ผลลัพธ์ของพวกเรา เก็บความภาคภูมิใจผ่านหนังสือเล่มเล็กของพวกเราและพัฒนามันต่อไปเพื่อ พัฒนาทักษะของตัวเองในการที่จะดำรงชีวิตอยู่ในสังคมเนาะนะครับ ก็ขอให้พวกเรานะครับปรบมือดังให้กับตัวเอง ที่สามารถเล่าเรื่องได้อย่างน่าสนใจนะครับครับ ก็ในโอกาสนี้เนาะนะครับ พวกเราเดินทางมา 2 วันนะครับ ร่วมเดินทางมากับคุณครู ผ่านการเล่าเรื่องผ่านกิจกรรมต่างๆ จนได้ผลิตภัณฑ์ก็คือหนังสือเล่มเล็กของพวกเราทุกคนออกมานะครับ ก็ขออนุญาตปิดกิจกรรมค่ายหนังสือเล่มเล็ก สร้างสรรค์นวัตกรรมการอ่าน ประจำปีการศึกษา 2567 ณ บัดนี้ขอให้พวกเราเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ สวัสดีครับ
นะครับขอบพระคุณนะครับท่านรองวิษณุศรีกลางกูลนะครับที่ทั้งส่งเสริมสนับสนุน